But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are crying. With their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Do, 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 ooh, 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 hey,
พี่ไปดูหนูไปด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อุ้มพามาเที่ยวร้านกาแฟที่หนึ่งจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก ซึ่งตอนนี้เรานั่งอยู่กับเจ้าของร้านแล้ว แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อมอสครับผม เป็นเจ้าของภูตะวันแคมปิ้งวิวครับ แล้วก็ร้านกาแฟพินาริต้าคอฟฟี่ครับ
กาแฟที่นี่รสเด็ดมากเลย
ครับ
นะคะ คืออร่อยมากนะคะ ตัวเมนูที่อุ้มทานนี่คือ
เอสเจน
เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ จะบอกว่าเด็ดมาก แล้วสำหรับร้านแคมปิ้งที่นี่ให้บริการลูกค้ายังไงบ้างคะ
ก็ถ้ามาแคมปิ้งนะครับ จะอยู่ที่คนละ200 บาท
คนละ 200 บาท
ครับผม
และช่วยเล่า story ความเป็นมาของกาแฟนิดนึงทำไมได้ชื่อว่าพานาริต้า
เกิดจาก พ่อเป็นเจ้าของสวนสับปะรดเนาะ
ค่ะ
ทำสวนสับปะรดมาแล้วเราก็ เป็นลูกเขา เราก็มีความรู้ทางด้านสับปะรดนิดนึง ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไป แต่เราชอบความเป็นกาแฟ เราก็เลยจับความเป็นพ่อกับความเป็นเรา mix สอง gen ให้รวมกัน
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นพินาริต้าพินาก็คือสับปะรด
พินาริ สับปะรด pineapple
แล้วก็ลิต้าย่อมาจากบาริสต้าก็คือ
เป็นบาริสต้าด้วยไหม
ใช่
โอ้ Amazing มากค่ะ
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นการ mix and match
ครับระหว่างพ่อกับเรา
ของ คุณพ่อกับน้องมอสเองนะคะรุ่นสู่รุ่น
ครับผม
ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากของคนยุคปัจจุบันสำหรับเมนูขายดีของกาแฟร้านน้องมอสคืออะไรคะ
ก็ ครับผมเมนูขายดีของที่ร้านจะเป็นกาแฟสับปะรดนะครับ แล้วก็จะมี สับปะรดน้ำผึ้งมะนาวสับปะรดน้ำผึ้งมะนาวโซดาลักกี้ปินน่าแล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ที่เป็น signature mix จากสับปะรดโดยตรง ครับผม
มันเหมือนเป็นความ special ของที่นี่ไพนาริต้า
ใช่ ใช่ครับไม่มีที่อื่น
ในเรื่องของกาแฟที่เอามา mix and match กับสับปะรดนะคะ และได้รสชาติกาแฟที่ไม่เหมือนใครเป็น signature เด็ดต้องมาลอง
ครับ ครับผม ใช่ครับ
แล้วนอกจากกาแฟแล้วที่นี่ยังให้บริการอะไรบ้างคะ
ก็จะมีบริการแคมปิ้งกับห้องพักแคมปิ้งจะหัวละ200บาทส่วนห้องพักจะห้องละ1,500บาท มีอาหารเช้าให้ได้2ท่านครับผม
ผลตอบรับของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีครับผมไม่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปเที่ยวไกลไม่ต้องไปเที่ยวถึงเชียงใหม่ไม่ต้องไปเที่ยวถึงเขาค้อเงี้ย
ค่ะ
ระยองก็มีเหมือนกันครับ
จะบอก FC ทุกคนว่า ถ้าทุกท่านนะคะได้มาเที่ยวช่วงกลางวันนะ บริเวณแถวนี้จะเป็นภูเขาหมดเลยนะคะ รอบข้าง 360 องศาเป็นภูเขา ซึ่งสวยงามมากแล้วก็เหมาะแก่การสูดโอโซน ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ติดต่อได้ไงบ้าง
ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจภูตะวันแคมปิ้งวิวนะครับข้อมูลหรือว่า Google Map จะมีปักหมุดไว้อยู่แล้วชื่อภูตะวันแคมปิ้งวิวพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับผม
ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่ชอบในสไตล์การเที่ยว ธรรมชาตินะคะ แวะมาเที่ยวกันเยอะๆจะบอกว่ามันดีมากๆ และที่สำคัญนี่คือว่าคุณจะได้รับ ริมรสกาแฟรสชาติที่แบบไม่เหมือนใครกับ Panarita Coffee Signature เด็ดๆ จากกาแฟสับปะรดค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะต้องบอกเลยว่าเด็ดมากแล้วไปตามกันต่อว่า EP หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกับพี่ไปดูหนูไปด้วยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไผ่มาครองใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแลมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี
ติดตามได้ที่ @ภูตะวันแคมปิ้งวิว ครับผม
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
092-279-1853 ครับ
ค่ะสำหรับใครที่มองหาสถานที่แคมปิ้งพร้อมกับกาแฟรสเด็ดๆนะคะ ที่นี่ค่ะ ภูตะวันแคมปิ้งและพานาริต้าคอฟฟี่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากจริงๆค่ะ
ครับผม